ถูกแล้ว <laughs> ใช้ในรายการนั่นเอง The Voice ก็คือเพลงเรารอเขาลืมนะคะ เป็นรอบ Blind Audition นั่นเองนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ หรือไม่ก็ร้องในใจก็ได้ค่ะ คอยรอ รอนานแล้วใจหน้าแนวดำดื่นเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่น่าแนวเลยหนอ ลืมคำสัญญาสาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้ หล่นลาแล อยู่เปล่าเพียวรู้สึกคนกลัว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว สองคืนลองฟังสิ้นเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แพ้เที่ยวรอรักใจเอียวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักเกินจะหักใจ ห่าง รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้าย